นายกลุยเหมาผลไม้หนึ่งตันแจกบุคลากรด่านหน้า ล่าสุดนะคะ นายกรัฐมนตรีได้มีการผุดโครงการเกษตรกรแฮปปี้ขึ้นมานะคะ เพื่อเป็นการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวไทย รวมไปถึงบุคลากรด่านหน้าด้วยในการสู้กับยุคโควิด สิบเก้า แบบนี้นะคะ โดยการส่งเสริมการซื้อขายผลไม้ด้วยสิทธิพิเศษค่ะ พร้อมกับค่าขนส่งและบรรจุหีบห่อฟรีอีกด้วย โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะ ได้โพสต์ผ่าน Facebook ระบุข้อความว่าในทุกวิกฤตย่อมมีโอกาส รัฐบาลโดยการบูรณาการกันของ สาม กระทรวง ได้แก่กระทรวงพาณิชย์ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ได้ร่วมกันจัดทำโครงการเกษตรกรแฮปปี้เพื่อเป็นการส่งเสริมการขายผลไม้ไทยที่กำลังประสบปัญหาผลผลิตล้นตลาด ราคาตกต่ำและไม่สามารถกระจายไปยังตลาดต่างประเทศได้ในช่วงนี้ ด้วยการซื้อขายผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ของไปรษณีย์ไทย ไม่ว่าจะเป็นในทั้ง Facebook Thailand Postmart หรือว่าเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยแลนด์โพสต์มาร์ท ดอท คอม โดยมีช่องทาง ไลน์ My Shop และ คิว อาร์ Code ให้ผู้ซื้อสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับผลไม้และราคาที่นำมาขายด้วย ทั้งนี้ฟรีทั้งค่าบรรจุหีบห่อและค่าขนส่งทั่วประเทศ นอกจากนี้นะคะ นายกรัฐมนตรียังบอกอีกว่า เมื่อวานนี้ผมและคณะรัฐมนตรีได้ร่วมกันอุดหนุนผลผลิตของพี่น้องเกษตรกรในโครงการนี้ โดยขอส่งเป็นกำลังใจไปให้กับเจ้าหน้าที่และจิตอาสาด่านหน้า ที่ทำงานตรากตรำปกป้องแนวหลังให้ปลอดภัยจากโควิด และขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนร่วมอุดหนุนโครงการ ร่วมปันน้ำใจจากแนวหลังสู่แนวหน้า ซึ่งเป็นช่องทางการขายแบบ New Normal ของเกษตรกรไทย ที่ปรับตัวสู่ตลาดออนไลน์ และสามารถนำไปปรับใช้กับทุกสินค้าเกษตร สินค้าประจำถิ่น รวมทั้ง โอ ท็อป และ เอส เอ็ม อี อีกด้วย โดยพลเอกประยุทธ์นะคะ ได้ทำการส่งมอบกำลังใจไปให้กับเจ้าหน้าที่และจิตอาสาด่านหน้าค่ะ โดยการซื้อผลไม้ทั้งมังคุดภาคใต้แล้วก็ลำไยภาคเหนือนะคะ แล้วก็มอบหมายให้กระทรวงเกษตรประสานกับหน่วยงานต่างๆในการช่วยเหลือเกษตรกรค่ะ ในขณะที่นายเฉลิมชัยศรีอ่อนนะคะ ซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้บอกว่าตอนนี้เนี่ยได้สั่งการให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งดำเนินการโครงการเกษตรแฮปปี้ แล้วก็ยังได้ประสานไปยังไปรษณีย์ไทยนะคะ แล้วก็ผู้ประกอบการเอกชนในการขนส่งผลไม้ภาคใต้สู่ผู้บริโภคโดยตรงค่ะ โดยได้รับการยืนยันนะคะว่าบริษัทไปรษณีย์ไทยก็ จะเร่งกำชับไปรษณีย์ทุกสาขาดำเนินการตามข้อเสนอ แต่การจัดส่งเนี่ยอาจจะช้ากว่าปกติหนึ่งวัน เพราะว่าต้องใช้สาขาปลายทางที่อยู่นอกพื้นที่สีแดงผลัดเวรกันส่ง เนื่องจากก่อนหน้านี้ พนักงานบางคนของสาขาในพื้นที่สีแดงติดโควิด สิบเก้า โดยไปรษณีย์ไทยเนี่ยจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเพื่อช่วยเหลือชาวสวนชาวเกษตรกรนะคะซึ่งนายเฉลิมชัยเนี่ยก็บอกว่าขอขอบคุณบริษัทไปรษณีย์ไทยและกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือว่า ดี อี เอส ที่ร่วมมือ นอกจากนี้เนี่ยยังได้ขอร่วมมือไปยังบริษัทเคอรี่อีกด้วยนะคะ เพื่อที่จะตกลงเปิดบริการอีกครั้งเช่นกัน ที่จะช่วยเหลือเกษตรกรไทยที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เนื่องจากระบบขนส่งเป็นกลไกสำคัญในการค้าขายแล้วก็ระบายผลไม้ออกจากแหล่งผลิต ทั้งการค้าแบบออฟไลน์และออนไลน์ค่ะ และนี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่ทางรัฐบาลเนี่ยได้พยายามที่จะแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจนะคะ ช่วยเหลือเกษตรกรผลผลิตทางการเกษตรให้ดีขึ้นค่ะ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ